สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
อันนัท
ไหนหันโทรศัพท์มาให้เขาดูดิ รีวิวโทรศัพท์หน่อย โทรศัพท์สภาพเป็นไง ฝาหลังรูด
เดี๋ยว
<laughs> ฝาหลังเปิด อันนี้รุ่นพิเศษ
เศษทอยอ่ะ
ตรงนี้ไง เป็นรุ่นพิเศษแบบว่า ตรงนี้มันแบบ มันเปิด มันสามารถเปิดออกได้ยังไง
ขึ้นตีไป
<laughs> ตรงนี้มันเปิดแล้วก็แบบ
จะ5,000แล้วบ้าง
รอบๆตรงเนี้ย แตกหมดเลยจอข้างในก็แตก แต่จะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้แหละ เพื่อ สร้างรายได้สร้างตัวตนให้ได้
หนูชื่อ
ใช่ไหม จะเอาอะไร เราจะเอาอะไร เราจะเอาโล่เงินเหรอ
ใช่
ใช่ปะ
ใช่จะไปถึงโล่เพชร
โอ้โห โล่เพชรคงไม่มีปัญญาหรอกนะ เป็นไปไม่ได้ แค่โล่ทองยังไม่ได้เลย
ไม่มีสำคัญ
เอาเนี่ย ให้ได้ 10,000 กันเถอะ
<laughs>
เนี่ย อันนี้ดูยอด subscribe แบบ real time ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามากด
วะ
ติดตามให้ เนี่ยป่าทำช่องอ่ะ ป่าจะได้มีตังค์ไปรักษาย่า ย่าป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆอ่ะ
ที่ย่าป่าเข้าโรงพยาบาลในที่ป่าเอาให้ดูอ่ะ
ย่าเรานั่นแหละ แม่ป่าก็ย่าเราไง ย่าใคร
ย่าหนู
ไปอยู่กับย่าดีกว่า
ที่หนูเคยไปบ้านย่าไง
ย่าไม่ค่อยสบายอ่ะ
อ๋อที่หนูไปเนี่ย
ป่าไม่ค่อยมีตังค์
ป่าจะเอายาป่าจะไปซื้อยาให้ย่ากินไง
ย่าเลยมีตังค์รักษาตัวเอง
จะออกจากโรงพยาบาลแล้วไม่ใช่ไงแต่แค่ต้องการยาไม่ใช่ไง
ก็เขาก็ออกแล้ว แต่ว่าเขาก็ไปหาหมออยู่ตลอดไง เข้าใจป่ะ หมอนัดทุก
อ๋อเขาต้องกินยาเหรอ
ใช่ หมอนัดทุกเดือน
หมอต้องให้เขากินยา
หืม
หมอต้องให้ย่ากินยา
ใช่ หมอต้องให้ย่ากินยา
อ๋อ
เราก็พึ่งนี่แหละ พึ่งช่องของเรานี่แหละ
ขอดู เงา
ว่าเราจะทำผ่านหรือเปล่า
หันหน้าไว้หน่อย
อยากเป็นยูทูบเบอร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เราอยากเป็นยูทูบเบอร์ เราอยากได้โล่เงินไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เราอยาก เจอ SPD ตัวจริงไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ว้าป่าเจอแล้ว
แต่หนูไม่เจอ หนูไม่เจอทีมงาน
<laughs>
SPD ด้วย
ป่าเจอแล้ว ป่าไปส่งของใกล้ๆบ้านเขา
แต่ป่าต้องพาหนูไปก่อน ป่าอย่าลืมตามสัญญา ตอนได้โล่เงินอะ
เมื่อไหร่เราจะได้โล่เงินเป็นไปไม่ได้หรอก
ก็ได้อะนะ
โอ้ใครจะได้อะไร
ตรงนี้เป็น9ตรงนี้เป็น90อะก็ได้แล้ว
เป็น90แล้วเป็น100,000นู่น
ฮะ
คนคงจะกดติดตามให้ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกเป็นไปยาก
จริง
เราไม่ได้ช่องดังไม่ได้มีชื่อเสียงขนาดนั้น
เดี๋ยวจะติดตามก็เยอะเด็ดเด็ดดึงปากขาก่อน หนูจับเป็น
อย่าดิโอซนจังเลย
ลิ้นมัว
ตั้งดีๆเถอะล่ะ โอ้ย ซนจัง อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
10 ขวบก็
อยู่ม.อะไร
ม.1เอ้ยป.1 ป.1
อยู่ป.อะไร
ป.1
ป.1โอ้
โอ้ย อยู่ป.1อยู่ป.1
เดินไปไหนตั้งหนา
นั่งกันแหละ
เอ้า ฮะพอแล้ว ฝากกด Subscribe หน่อย พูดดิล่ะ
ฝากกด subscribe หน่อย
หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์
หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์
พูดชัด
หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์
ๆยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
กด Subscribe ช่อง3493ให้หน่อย
กด subscribe ช่อง3 4 3
มองกล้องสิล่ะ
3493ให้หน่อย
แล้วฟันเนี่ยเอาไปไว้ไหน
ฮะ
ฟันหายไปไหน ไหนยิ้มฟันนี่ยิ้มก่อนยิ้มหวานนะ <laughs> ฟันไปไหนลูก
ปัญหา
ฮะ เอาไปจำนำไหม
อย่าว่าหนู
<laughs> อย่าเลยโทนโทรศัพท์
รู้สึกอะไร กล้อง
ห้ามปิดกล้องได้แล้วปิดกล้องแบบยูทูบเบอร์ก็ทำไง
ไม่
ยูทูบเบอร์เขาปิดกล้องยังไง ฮะ เจ๊กไปโหเจ๊กไปโหทำไง ฮะ
ไปตรงนี้
ไม่ใช่เวลาแจ็คไปโหเขาจะปิดคลิปก็ทำยังไง
ไม่รู้
<laughs> เอามาปิดคลิปก่อนเดี๋ยวดิ เดี๋ยวมาปิดคลิปก่อน
ปิดคลิป ปิดคลิปแล้ว
ไม่ใช่เลยเราพูดกันดิฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยครับ
หนูจะได้มีกำลังใจทำคลิปกับป๋า
หนูได้มีกำลังใจทำคลิปกับป๋า
สวัสดีครับผมสวัสดีดีดีทำดีดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครู